แม่ดาก็ซักเสื้อผ้าแต่เช้าเลย จะไปไหน
ช้าหมูหมอหกคุม หนา
เออ
ช้าหมูหมอ
เอาหม้อนึ่ง
ช้าหมูหมอหกคุม
ผัก
ไม่มี
ค่อยมาสลีค่อย ในการละ
ว่า มัสลีจะได้การเพิ่งมันนี้ละคอยละปูมัสลีนะ
เนี่ย เนี่ย
มันนี้ละคอยละปูมัสลีนะ
นี่บ่
มันดิดเบะเลย
โอ้ยมีเหมือนบ่มันหนาวกว่าสาม
อืม
ขึ้นมีกู้ความควายแล้วก็โหดน้ำ มันโป่งแล้วฝนตกมามันก็ได้การเลย
แล้วสายยางไม่ถึง
โอ้ยตอนกี้เนี่ยตอนจะปูอยู่
เออ
ผมค่อยก็ปูตั้งแต่อันใส่อย่างเจ้าได้นะ เดี๋ยวเขายังมา ตอนนั้นเพื่อนยังมาถามมึงใส่อย่าง เขาก็จะได้อยู่ เขาจะได้ใส่อย่างมา
แค่เราไปนี่เราไปซื้อ
นั่นแหละเขาก็ยังไม่รู้จัก
แค่เราไปซื้อนี่
กระทะคือมันค่อยออก
คอยมีพระถือคอยมีคอยไป ไปพระถือ
มันก็ใหญ่เร็วนะที่จะมันมีติด
อืม
ลามาหูก็เจ้ามาเสียบอยู่เลย ที่แต่มันไม่ติดมันก็ใหญ่นะ เจ้าหาเขาเลยมาอัน เงินเอา มันจะโป๊ดอ่ะ
เออ
ต้องหาคันไดเล็ก หาคันไดเล็ก เดี๋ยวปิดเสียงก่อนแป๊บนึง
พี่เลย
ปิดก่อน นะครับ
ช้างมาเช้าป้าละทายหน้าปก
เดี๋ยวเราเอา มันมวยข้าวออกมาก็โจกข้าวเย็นกัน เราต้องอุ่นข้าวเย็นนะครับสิเพราะว่าข้าวเย็นมันเต็มติบอยู่ ต้องอุ่นข้าวเย็น เราจะเอาถ้วย นะว่าเราเอาน้ำออกมามันลืมนะ ว่าจะเอาน้ำมันลืมนะ <coughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ เช้าวันนี้นะคะ น้ำค้าง หลังจากฝนหยุดตกเนาะน้ำค้างลงนะคะ
ใช่แล้ว
โอ้ย
น้ำค้างก็ลงเยอะเลย
น้ำค้างลงหนักมากเลยนะคะ จนมืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนาะ ตอนนี้ลุงหวางก็นึ่งข้าวอยู่นะคะ
พอน้ำค้างลงมาก็หนาว จกข้าวเย็นก่อนนะ FC
จกข้าวเย็น
เขาเรียกว่าจกข้าวเย็น แต่ภาษาบ้านเราก็จกข้าวเย็น
เดี๋ยวลุงหวางสุกแล้วจะเอาข้าวมาตั้งเพราะว่าของค่อยมันฟืนมันเปียก ให้ลุงหวางนึ่งสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอาหม้อข้าวของเรามาตั้ง
ถ้าเราไม่เอาเข้าใต้ถุนบ้านมันจะเปียกนี่
ฟืนมันเปียกฝนมันตกมันจะติดไฟยาก
อันนี้ก็ได้เอาข้าวใต้ถุนบ้านเสือสูงเอาข้าวซ่อนไว้นะ
อ๋อเอาเข้าใต้ถุนบ้านเสือบ่ โอ้
ต้องเอาข้าวเลย
เดี๋ยวไป
เพราะว่าคืนแล้ว
ซักผ้าก่อนนะคะมันมืดมันไม่มีไฟกำลังจะปรึกษาลุงหว่างอยู่ว่าถ้าลุงหว่างไป ที่ร้านไฟก็จะซื้อมาเนาะ
ซื้อเอาปลั๊กนะเอาหลอดไฟของผมนี่
ความจริงหลอดไฟนี้ก็มีแต่แอดไซไม่ใส่ให้เพราะมันตรงนั้นน่ะมันไม่มีที่บังฝน
อ๋อ
มัน กลัวมันโดนฝนไฟช็อต
ถ้ามัน
เพราะว่ามันไม่ได้ยาวออกมาเหมือนของลุงหว่างเด้ ของข่อยมันสั้นจุดอยู่
ไม่ใช่เราต้องทำเผื่อ กันฝนกันสาด นะครับแล้วก็จกข้าวเย็นอยู่นะครับสีนี่นะ อันนี้ต้องอุ่นข้าวเย็นเพราะว่าข้าวเหลือเยอะนึ่งเผื่อไว้ นะครับก็เหลือเยอะไม่ได้หมาข้าวไว้ นี่ก็พอดีแล้วครับสี เราต้องอุ่นข้าวไว้ <coughs> เดี๋ยวก็จะเอาผักมาลวกนะจ้ำแจ่วนะครับสี เดี๋ยวก็ พอมันสว่างขึ้นมาเราก็ลงไป ทำความสะอาด แถวสวนดอกไม้นะครับสี ถ้ามันสายเกินไปก็ ลุงหวางต้องไปส่งน้องตองก่อน เพราะว่ามันอาจจะสายอยู่นะครับสีเพราะว่า เราต้อง ทำกินอีกนะครับสี แต่ว่าไม่เป็นไรครับฝนตกแล้วนะครับสีฝนตกเมื่อวานนี้ก็ เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับสี เราแค่ทำความสะอาดนะครับก็ทำตอนไหนก็ได้นะครับสี พอไปส่งน้องตองมาก็ไปทำนะครับสี ว้า น้ำหมอกลงนะครับเดี๋ยวใส่หมวกก่อนนะ <coughs> มันดูเป็นหวัด <coughs> ใส่เสื้อคลุมก่อนนะครับ FC เสื้อมีหมวกนี่ก็ดีอยู่นะครับดีมากเลยครับ FC เพราะว่าเราจะได้อุ่น ก็จะได้อุ่นน้ำหมอกลงนะครับ FC น้ำหมอกลงเยอะอยู่ <coughs> นี่ก็ลุงหว่างก็คิดว่าจะเอา โต๊ะมาทำแต่ว่ามันก็กีดขวางทาง นะครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะทำที่วาง ของตอนที่เราทำกับข้าวนะครับ <coughs> แต่ว่าก็อยากจะเอามา ไม่แน่นะครับเดี๋ยวลุงหว่างจะเอามาวางไว้ตรงนี้ ก็จะเอาไว้ที่นั่งกินข้าวก็ได้นะครับ เพราะว่าข้างในมันนั่งนั่นนะ ข้างในมัน นั่งยากนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็ว่างๆก็จะเอาแบบนี้มานะครับ เอาแบบนี้มาทำอีกตัวหนึ่ง ต้องเอาต่ำเอาเตี้ยกว่าอันนี้ เราพอดีเรานั่งกินข้าวครับ แล้วเราก็จะเอา ลุงหว่างว่างๆเดี๋ยวลุงหว่างก็จะทำ โต๊ะเอามานั่งกินข้าวนะครับสิ ก็ทำแบบนั้นแหละเอาไม้แบบนั้นนะครับสิ เดี๋ยวลุงหว่างจะเอามาตั้ง ใกล้ประตูนี่แหละนี่ตรงนี้นะครับสิ ตรงเก้าอี้นี่ ครับตอนนี้ก็อุ่นข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะ เข้าไป เอาผักมาล้างก่อนนะครับสิ เตรียมไว้นะครับลุงหว่างจะต้มพร้อมกันเลยก็ได้นะครับสิแต่ว่าต้องต้มด้วยแก๊สนะครับเดี๋ยวลุงหว่างเข้าไปเอาผักก่อนนะครับสิ เอาผัก มารอลวก แซ่บนะครับ ปลา ลวกใส่ เกลือใส่น้ำช้อน เราก็จะอุ่น เราจะอุ่นแกงด้วยนะครับเมื่อคืนแกงปลานะครับ เมื่อคืนก็แกงปลา นะครับเมื่อคืนนี้ก็ลุงหว่างก็แกงปลานะครับเดี๋ยวแกงปลานี่ก็เอาไว้อุ่นนะครับสิ ลุงหว่างก็จะต้องเอา เทใส่ถ้วยก่อน เราเอาไว้อุ่นนะครับ ก็ผักก่อนนะครับ ทำไมปวดหัวจังเลย ปิดไว้ก่อนนะครับสิ ผักแล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาผักนี้ไปล้างนะครับก็ จะลวกในเตาแก๊สนะครับสิ มันจะได้สุกเร็วแล้วก็มันก็จะได้ทัน เวลานะครับสิ เดี๋ยวเอาถ่านใส่อีกก่อนนะครับสิ เพราะว่า ให้แม่ดามานึ่งข้าวตรงนี้ แม่ดาบอกว่าฟืนมันเปียกนะครับสิไม่มี ฟืน โอ้
มืดไม่เห็นอะไรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยปวดเอว
ปวดเอว ปวดเอวมากๆโอ้ยเดี๋ยวมาดูนะคะ
ปวดเอว
โอ้โห
ปวดเอวได้ FC
พระจันทร์สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ จะต้องล้างผักนะครับ
สวัสดีค่ะน้อง29นะคะ พระจันทร์ยังค้างฟ้าอยู่นะคะ
ผักเราก็ไม่ต้องลวกมากนะครับ FC
พระจันทร์สวยมากสวัสดีค่ะคุณย่าฮาเล่กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย
เพราะว่าน้องตองไม่ค่อยกินด้วยนะครับ FC เพราะว่าหันให้น้องตองกินอยู่
กำลังนึกถึงคุณย่าฮาเล่อยู่มาพอดีเลยนะคะ
<coughs>
คุณลำไย คุณย่าฮาเล่ สั่งกระบอกหน่อย อ่านไลน์ เด้อค่ะ สั่งเลยค่ะคุณย่าขอบคุณมากค่ะ คุณภาษาอังกฤษเวลาก็เข้าไปอ่านอยู่นะทำไมไม่เห็น
เดี๋ยวระหว่างก็จะแกะออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ
หมอกทั้งนั้นเลยนะคะ หมอกปกคลุมอย่างมืด แบบว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ หมอกนะคะ กลับบ้านเหรอคะ
เดี๋ยวเอาออกให้มันน้อยๆก่อนนะครับสิ
คุณย่าฮาเล่
เดี๋ยวระหว่างก็จะลวกหมดนี่แหละ
กลับบ้านเหรอคะ อยู่นี่ราคาอยู่
โอ้เย็นจังเลยครับสิ
แต่มาถ่ายลุงหว่างนึ่งข้าวไม่ได้ ซักผ้าค่ะ มันมืด คุณภาษาอังกฤษมาจากป้าท้ายบ้านจ้า ขอบคุณค่ะ คุณย่าฮาเลอรุณสวัสดิ์ค่ะเด็กหญิงดาดาอรุณสวัสดิ์ค่ะ เด็กหญิงดาดาก็มันมืดนะคะ ก็เลยไม่หันมาหาตัวเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มันหนาวเนาะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ให้หัวใจมาค่ะ คุณ สุวรรณติดังครับ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณย่าฮาเล่ให้หัวใจมา3 ดวง จะเอากี่กิโลคะคุณย่าจะเอาคั่วหรือว่าเอาดิบคะ โอ้ยมันหนาวต้องหาหมวกใส่นะคะ ต้องหาผ้าคลุมหัวนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะคะ แม่ดาไปซักผ้าค่ะ นี่หมอกนะคะ อันนี้คือหมอกยามเช้านะคะสงสัยจะหนาวหนักแน่ๆเลยนะคะ เนาะ สงสัยจะหนาวหนักแน่ๆเลย พระจันทร์อยู่บนยอดไม้นะคะ พระจันทร์ยังถือกุด เขาเรียกว่าอะไรนะถือกุดหรือถืออะไรนะ อันนี้คือพระจันทร์นะคะ
นะครับเดี๋ยวลุงหวางก็จะต้มใส่แก๊สเลยนะครับสิ เดี๋ยวลุงหวางก็จะเอา ต้มใส่แก๊สนะครับสิ <coughs> ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งก่อนนะครับสิ
แวบมานะคะนี่ค่ะ
ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับสู่
เวลานี้
มือยิ้มบ่ายๆมานะครับแล้วก็หัวใจบวกๆนะครับ แล้วก็หัวใจตาโตนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ครับแล้วก็สวัสดียามเช้าค่ะลุงหว่าง น้องตองนะครับกาแฟมาหนึ่งถ้วยนะครับ FC หนึ่งแก้วหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็หัวใจมาสู้ๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับหัวใจสีชมพูมานะครับ ครับแล้วก็หัวใจบวกๆนะครับภาษาอังกฤษนะครับหัวใจบวกๆนะครับ ครับเนี่ยก็ชาลินีนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ลุงหว่างก็ตั้งหม้อข้าวอยู่นะครับ FC โอ้ไอขึ้นแล้วนะครับ FC นู่นนะครับ FC ดูเลยนะครับน้ำหมอกลงเต็มเลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ดูวิวสวยๆน้ำหมอกนะครับน้ำหมอกลง นะครับ ครับแล้วก็หวานใจนะครับหัวใจบวกๆนะครับ ครับแล้วก็หัวใจตาโตมานะครับ ชาลินีนะครับแล้วก็หัวใจบวกๆนะครับ ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษโอ้รักเนาะครับอันนี้ก็ สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศยามเช้ามืดนะครับ FC นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกๆคนนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็เอา ผักกาด ห่อนะครับไป ลวกก่อนนะครับตอนนี้ก็ ไอขึ้นแล้วนะครับข้าวของลุงหว่าง นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ